ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม musedash นะครับ ซึ่งเขาได้เป็นอ่าไง collab กับ Hatsune Miku นะครับ ซึ่งหลายๆคนบรรดาในเกม Rhythm น่าจะรู้จักตัวละครนี้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งผมก็รอคอยมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวไปให้ฟังเสียงพูดสักนิดหน่อยดีกว่านี่ นี่มาหมดเลยนะครับ ทั้งทรงทั้งเสียง Vocaloid นะครับ ก็มาแค่ miku ตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นไม่ได้มานะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเสียลิขสิทธิ์เยอะนะครับ โอเค enter ไปเลยครับ ซึ่งเพลงก็มีเยอะนะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาประมาณสิบนะครับ เป็นของ miku นะ ของอันอื่นก็มีนะ แต่อันนี้เป็นแบบ เอ็ม ดี Plus นะครับ ดี แอล ซี ตัวใหม่นะครับ เออ อ่ะ ผมจะเล่นอันนี้ง่ายให้ดูแล้วกันนี่ <laughs> โอเค ไปเล่นดูเลยนะครับปะเดี๋ยวให้เล่นดูสักสักเพลงนะว่า มันเป็นไง อ่ะ แล้วก็ skill ของ miku นะครับ คือเรากดปุ่มตัวเดียวนะครับ มันก็จะสามารถขึ้นได้ทั้งบนทั้งล่างครับ คือมันจะเล่นได้ทั้งบนทั้งล่างอะตัวโน้ต แต่ถ้ามาสองตัวก็จะยากหน่อยอะ เนี่ย ผมใช้มือเดียวอยู่นะครับ เนี่ย มันจะลงมาอย่างนี้เลยอะ อันนี้คือสำหรับใครที่มือเดียวแบบเน้นถนัดมือเดียวเนี่ย ชิลมากครับตอนนี้ แต่แนะนำใช้สองมือดีสุดละ อ่าจบเพลงนะครับ Full Combo นะครับผม โอเค นี่เห็นไหม ชื่อลินกับอะไรไม่รู้ลืมชื่อแล้ว นี่นะ นี่มาเล่นให้ดูเฉยๆว่ามันคุ้มไหมนะสำหรับ ดี แอล ซี ที่เราจะซื้อนะครับ อ่า ใครที่ทัน Just a Planet ไม่ทันก็ มี ดี แอล ซี ตัวใหม่แล้วนะครับ ไปลองเล่นกันได้ เอ้ย ไปลองซื้อมาเล่นกันได้นะครับ อืม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ มาเล่นให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าเออ Hatsune Miku มันเป็นไง แต่ผมว่าใครที่เป็นแฟนคลับตัวละครนี้ก็ไม่ควรพลาดอยู่อยู่แล้วนะครับ ดูดีไซน์ตัวละครดิ โคตรแจ๋วนะครับ อ๋อแต่บอกไว้ก่อนนะ ไอที่ collab กับ miku คือมาแค่ miku นะครับ ส่วนไอตัวเนี้ยสัตว์เลี้ยงอะไรผมเรียกว่าสัตว์เลี้ยงแล้วกัน ไอด้านขวาเนี่ยไม่มานะครับผมไม่มีใหม่นะ มีแค่อันเนี้ยล่าสุดนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ ใครอยากให้เล่นเกม musedash หรือทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ musedash ก็บอกมาได้นะครับสำหรับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ จุ๊บๆ